สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรพัฒน์เง่าน้อย มาจากโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนผอเดือนดินอัคราจารย์ ผู้ฝึกสอน ครูเดือนนภาบุญชาญ วันนี้ผมจะมาขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชื่อเพลงล้นเกล้าเผ่าไทย เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
หนูหนูอยู่ปไหนครับ
ป สี่ ครับ
ปสี่นะครับ เคยเคยมีเพื่อนที่ร้องแล้วออกออกในทีวีไหมลูกหรือว่าเธอเป็นเธอเอง
เคยครับ
เธอเคยร้อง
เคยมีเพื่อนครับ
เคยมีเพื่อนอ๋อแต่เธอไม่ใช่ร้องในทีวีนะ หรือว่าเธอเป็นเคยเคยอยู่ใน YouTube ไหมเธอนะ
เคยครับ
อ่า เคยเคยเคยร้องเพลงปีที่แล้วไหม
เคยครับ
ในที่เท่าไหร่ครับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วได้ที่หนึ่งครับ
อ่า ปีนี้คิดว่า จะเอาที่เท่าไหร่
ต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ครับ
แม่นบอก
ครับ
อ่า ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
อ่าสูดลมหายใจลึกๆมีกองเชียร์มาไหมวันนี้
มีครับ
เอาขอขอกำลังใจหน่อย
ขอกำลังใจหน่อย
โมฮันได้คอท่านได้ขึ้นก่อนแล้ว โอ้ยเอาเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
อ่าถ้าพร้อมนะครับเชิญครับดนตรีครับ
ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชะโลมพื้นลา ถือว่าป่าดง พรือไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่ วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่งห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน ขอบคุณค่ะ
ครับเสียงปรบมือกับวีรพัฒน์เงา